สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้งสำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ลูกเรื่องครอบครัวอีกแล้ว ก็ เรื่องใกล้ตัวเรานี่แหละ ในหัวข้อ เลี้ยงลูกไม่โตสักที แล้วแบบนี้ จะต้องเลี้ยงถึงอายุเท่าไหร่ ก็วันนี้จะมาคุยกันเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเป็นผู้ปกครองว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ ว่าจะต้องเลี้ยงดูบุตรถึงอายุเท่าไหร่ แต่จริงๆอยากจะมาสะท้อนเรื่องปัญหาสังคมว่า เด็กสมัยนี้มันมีปัญหาเยอะ เนาะเรื่องเลี้ยงไม่โตเนี่ยไม่ออกไปทำงานสักทีไม่ออกจากบ้านสักที แล้วก็วันนี้มันมีข่าวข่าวหนึ่งที่กระตุ้นทำให้ผมคิด ทำเรื่องนี้ขึ้นมา เนาะ จะมาคุยเรื่องเหล่านี้แล้วก็ แน่นอนว่าเราจะมาวิเคราะห์กันว่าไอ้ข้อกฎหมายดังกล่าวเนี่ย มันเหมาะสมสมควรหรือยัง โอเค นับหนึ่งเลยขออนุญาตเท้าความ เกี่ยวกับ ข่าวที่ทำให้ผม คิดเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกัน มันเป็นข่าวของหนูน้อยอัจฉริยะคนหนึ่ง เป็นเด็กชาวจีน ที่ มันเคยมีข่าวน้องคนนี้ออกมาแล้วสมัยก่อน ตั้งแต่อายุเพียงแค่16ปี น้องอายุ16ปีนะ แต่สามารถจบปริญญาเอกได้ อัจฉริยะขนาดไหน ผมไม่รู้ว่าคนไทยตอนนี้ ระดับการศึกษาเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วแต่มินิมอลก็น่าจะวนกันอยู่แถวปริญญาตรี อย่างผมเนี่ยก็ จบปริญญาตรี2ใบเศรษฐศาสตร์แล้วก็ ทางนิติศาสตร์แล้วก็มาสอบใบอนุญาตทำงานทนายเลย ไม่ได้ต่อ ก็ ถามว่าสนใจจะต่อไหม มีคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์แม่งก็เท่ดีเนาะ แต่คิดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง ความ ลำบากในการจะต้องพยายามศึกษาจนจบเนี่ย มันก็เป็นเรื่องใหญ่ไม่น้อย ก็เลยไม่มีโอกาสสักทีผัดวันประกันพรุ่งก็เลยเป็นอย่างเงี้ย แต่อย่าลืมว่าปริญญามันก็ไม่ได้เป็นตัววัดความสำเร็จเสมอไป คนจบปริญญาอย่าว่าแต่ป.ตรีเลยจะป.โท จะป.เอก ก็ไม่ได้มีอะไรมารับประกันว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต คนจบป.เอก อาจจะได้เริ่มงานเงินเดือนสูงกว่า แต่สุดท้ายก็เป็นเพียงลูกน้องเขาอยู่ดี คนจบป.ตรี หรือว่าคนไม่จบอาจจะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการใหญ่โต ก็เป็นเจ้านายไอ้พวกจบป.เอกป.โทนั่นแหละ ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพื่อนๆผมก็มีคนจบสูงเยอะ แล้วก็มีคนที่ เรียกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตให้เห็น เนาะก็อยู่แบบ ตาม ฐานะไม่ได้มีเหลือกินเหลือใช้อะไรก็ อันนี้เราไปวิจารณ์ไม่ได้ คนเราไม่เท่ากันความสุขเราก็ไม่เท่ากัน เรื่องพวกนี้ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างความตั้งใจความพยายาม ความ เขาเรียกว่าไงมานะความ กล้าโอ้มันจะใส่หลายอย่างการจะสำเร็จในชีวิตนี้ และ ที่ผมเชื่อว่ามันขาดไม่ได้เลยนะคนเรา ดวง เฮ้ย หมดยุคแล้วหรือเปล่าไม่จริงนะ ผมก็ ยังเป็นคนที่เชื่อเรื่องดวง จริงๆเนี่ยผมตอนแรกอะทำงานอยู่กับ โรงแรมของที่บ้านที่บ้านมีกิจการทำโรงแรม แล้วกิจการมันก็ไปได้ไม่ดี ก็เลยออกมารับอาชีพส่วนตัว มันก็จับพลัดจับผลูเขาเรียกว่าชะตาฟ้าลิขิตอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่แน่มันมีโอกาสมาแล้วคุณคว้าไว้ คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเส้นทางนั้นก็ได้เอาละพูดเรื่อง เลอะเทอะไปหน่อยละไกลไปหน่อยละกลับมาคุยกันเรื่อง ลูกไม่โตสักที ลูกไม่โตสักที เรียนจบแล้วกูส่งยันจบป.ตรีป.โทป.เอกแล้วเนี่ย แม่งยังไม่ทำมาหากิน หรือมันทำมาหากินแล้วแต่มันก็ยังเกาะพ่อเกาะแม่กินอยู่ที่บ้านเนี่ย มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น ไอ้พวก นี้เนี่ย ถ้าใครเคยติดตาม ข่าวของญี่ปุ่นหรือ ดูสื่อญี่ปุ่น อย่างผมเนี่ยผมก็ เป็นโอตาคุคนหนึ่งผมชอบเกมผมชอบการ์ตูน แล้วผมไม่ปิดบังก็ผมชอบ ไม่ได้น่าอายก็ชอบ แต่ผมก็ไม่ได้เอามาปนกับชีวิตไหม ถ้าเราชอบอะไรก็เป็นความชอบส่วนตัวเรียกว่าเป็นเฟติชก็ได้ มันมีเรื่องของการเป็น NEET NEET คืออะไร NEET คือ not in education work หรือไงเนี่ย อ๋อ employ and training อ่ะมี3อย่าง not n คือ not in แล้วก็ education employ แล้วก็ training พูดได้ง่ายว่าใช้ชีวิตแบบ ไม่มีสาระในชีวิตเรียนก็ไม่ได้เรียนอยู่ งานการก็ไม่ทำหรือฝึกอะไรสักอย่างก็ไม่ได้ทำ คนเหล่านี้เป็นคนที่ เรียกว่าเผาชีวิตไปโดยไม่เกิด ประโยชน์อะไร กับประเทศกับโลกกับครอบครัว มันเป็นปัญหาสังคม นะแล้วก็จะมีอีกประเภทพวกฮิคิโคโมริเหล่านี้จะเป็น คนที่กลัวสังคมไม่กล้าออกจากห้องออกจากบ้าน แต่ไอการผลกระทบของการเป็นโรคเหล่านี้เนี่ย ผลของมันคือ ประเภทแรก ไม่ทำงานไม่เรียนไม่อะไร มันก็อยู่เป็น คำแรงหน่อยนะ อยู่เป็นเหมือนกาฝาก ให้ที่บ้าน ฮิคิโคโมริเหมือนกันคนไม่ยอมออกจากบ้านไปไหน เหล่านี้เขา ไม่สามารถทำอะไรนอกบ้านได้แต่บางคนยังดียังทำงานออนไลน์ อันนี้แล้วแต่ประเภท แต่ปัญหาคือ ลูกไม่โตสักทีเราเลี้ยงจนลูกบางคนเนี่ยผมดูในสารคดีเนาะญี่ปุ่น ลูกพ่อเลี้ยงจนพ่อแม่เกษียณแล้วอะลูก40-50แล้ว ก็ยังอยู่กับบ้านไม่ทำงานทำการ มันเลยเป็นปัญหาของสังคมญี่ปุ่นปัญหาใหญ่ด้วย แล้วคิดว่าประเทศไทยก็ เริ่มมีไม่น้อยทางฝั่งจีนผมก็ได้ยินว่าเริ่มมีการเป็น ลูกแบบอาชีพก็คือกลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่ช่วยดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า แลกกับการที่พ่อแม่เลี้ยงดู เอาเป็นว่าเหล่านี้มันเป็นปัญหา คำถามของวันนี้ แล้ว พ่อแม่มีหน้าที่จะต้องเลี้ยงดูบุตร ถึงอายุเท่าไหร่ ตามข้อกฎหมายแล้ว ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1564 บิดามารดาจำเป็นต้องอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษา ตามสมควรแก่บุตรในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์ บิดามารดาจำเป็นต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่ง บรรลุนิติภาวะแล้วแต่เฉพาะทุพพลภาพและหาเลี้ยงตนเองมิได้ สรุปนะ ถ้าเกิดยังเป็นผู้เยาว์อยู่เป็นหน้าที่ของบิดามารดาจะต้องเลี้ยง มันก็จะลากไปถึงเรื่องการฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตร ส่วนใหญ่จะแยกกันแล้วก็ฝ่ายที่เลี้ยงดูบุตรก็จะฟ้องอีกฝ่ายเพื่อเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตร มันเป็นหน้าที่ ไอ้หน้าที่ตามกฎหมายตัวนี้กำหนดไว้ถึงอายุ 20 ปี หรือจนกว่าเด็กจะหลุดพ้นจากการเป็นผู้เยาว์ ผู้เยาว์ประเทศไทยอยู่ที่ 20 ปี หรือ อายุ 17 ปีขึ้นไปแล้วแต่งงานแล้ว นะมี 2 วิธีที่จะหลุดจากการเป็นผู้เยาว์ 1 คือ 20 ปีครบแล้วอ้าวกูหลุดพ้นจากการเป็นผู้เยาว์ 2 อายุ 17 ขึ้นไปแล้วได้แต่งงานเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น ผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้เยาว์อีกต่อไป ทีนี้ ปัญหามันเกิดที่ว่าการศึกษาในปัจจุบันเนี้ย มันไม่ได้จบแค่อายุ 20 ปี 18 ปีเนี่ยเพิ่งจะจบม.ปลายบางคนเผลอๆยังไม่จบจบ 20 ก็มีม.ปลายแค่การศึกษาภาคบังคับ มันก็ร่วม 20 ปีไปแล้วถ้าต้องการให้ลูกเรียนต่อปริญญาโท ปริญญาโทปริญญาตรีก็เกิน 20 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นไฟบังคับจริงๆ พูดง่ายๆว่ามันก็อยู่ที่ม.ปลายนั่นแหละ แต่ถ้าบ้านมีฐานะหน่อยเขาก็ย่อมอยากให้ลูกมีความรู้ เพราะต้องยอมรับเลยว่า ความรู้เนี่ยมันไปใช้หาเงินได้ แต่เงินเนี่ย มันมีเท่าไหร่มันก็หมด หมดจะใช้นี่มันใช้เป็นพายุเลยนะ ผมขนาดเป็นคนที่เก็บเงินค่อนข้างเก่ง แต่บทจะฟุ่มเฟือยผมก็ฟุ่มเฟือยจนตัวเองขนลุกเลยเนี่ย เอาเป็นว่า พ่อแม่ก็อยากให้ลูกได้มีความรู้ไว้ จึงมักจะส่งเสียอย่างน้อยก็จบปริญญาตรี ส่วนจะต่อโทต่อเอกอันนี้ก็ตามกำลังคุณพ่อคุณแม่แหละ เพราะฉะนั้นทางปฏิบัติแล้วก็มักจะจบป.ตรีกัน ทีนี้ ทางปฏิบัติกับข้อกฎหมายทางทฤษฎีเนี่ย มันไม่เหมือนกัน พอเกิดปัญหาสังคมเรื่องนี้เรื่องฮิคิโคโมริ ก็ดี ทำให้ เด็กสมัยนี้อย่าเรียกว่าเด็ก โตแล้วเด็กโข่งเด็กแก่ มันไม่โตสักทีมันก็อยู่กับบ้านมันก็เกาะพ่อเกาะแม่กินอยู่อย่างนี้ ซึ่ง ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่หน้าที่ตามกฎหมายของคุณพ่อคุณแม่แล้วนะจะต้องมานั่งเลี้ยงดู มันเป็นเรื่องของ ศีลธรรม ความรัก ต่อพ่อแม่ที่มีให้ลูก ยังไงก็เป็นลูกของเรา ก็ ยังอยากจะดูแลเลี้ยงดู ไม่อยากเห็นเขาออกไปลำบาก เขาก็เลยมีคำพูดที่ว่าเลี้ยงลูกไม่โตสักที เลี้ยงลูกแบบตามใจเกิน บางทีก็มี บางทีก็ต้องใจแข็งดูบ้าง ผมไม่รู้เคส by เคสไปอันนี้ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ นะ เอาเป็นว่า เรื่องนี้ สรุป ง่ายๆเลย ข้อกฎหมายบังคับถึงอายุ 20 ปี แต่เขาก็มีข้อ แต่ไว้ ยกเว้นทุพพลภาพ ทุพพลภาพเช่นอะไรล่ะ ก็ เป็น โรคจิต หรือว่า สูญเสียอวัยวะไม่สามารถทำงานได้ เป็นโปลิโอกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอาว่าทุพพลภาพคำนี้มันก็โดยรวม หรืออาจจะไม่สามารถหาเลี้ยงตัวได้ โอ้ อันนี้แสบว่ะ เนาะ อันนี้กว้างเนาะ เขาเขียนไว้เลยว่า ทุพพลภาพและหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ก็คือทุพพลภาพด้วยแล้วก็หาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ด้วย พ่อแม่ถึงยังมีหน้าที่ต้องเลี้ยงอยู่ โอเค ก็วันนี้อยากจะเอาเรื่องนี้มา จริงๆเอามาคุยเรื่องประเด็นเลี้ยงลูกไม่โตมากกว่า ไอ้เรื่องข้อกฎหมายบางทีก็เหมือนข้ออ้างอยากจะมาคุยกันในฐานะ เด็กโต เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นเด็กประเภท เด็กโต เด็กโข่งอยู่พักใหญ่ๆ เพราะอย่างที่บอกว่าผมก็กลับไปอยู่กิจการที่บ้าน แล้วก็ เรียกว่าทำงานไหม ก็มีหน้าที่เพียงแค่ทำเงินเดือนลูกน้อง แล้วก็ทำบัญชีเก็บเงิน ก็อย่างน้อยก็ยังช่วยงานกิจการครอบครัว ไม่ถึงกับง่อยแดกซะทีเดียว ก็ยังช่วยเนาะ โอเค หวังว่าความรู้เนี้ยมันจะเป็น ประโยชน์กับทุกคน นะ เดี๋ยวอนาคต ผมไม่รู้หรอกตอนนี้คุณยังรักกันอยู่ อนาคตมันมีลูกแล้ว มันมีเหตุอะไรจะต้องทำให้แยกจากกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องเคลียร์กัน โดยไอ้เรื่องสินสมรสเนี่ย โทษครับ ไอ้เรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหนี้นะ ค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยเขาเรียกว่าหนี้สิน และพอเป็นสามีภรรยากัน มันจึงเป็นหนี้ร่วม มันก็แปลว่าทั้งสองฝ่ายต้องช่วยกันจ่าย แทนกัน หรือ ช่วยกันจ่ายจนครบนั่นแหละ เป็นลูกหนี้ร่วมนะ จึงสามารถเรียกจากอีกฝ่ายได้ มันก็เป็นเงินที่สมควรจะเรียกโดยเฉพาะถ้าอีกฝ่ายมีฐานะดี ก็สมควรเรียกให้สมฐานะเขาหน่อย นะเงินเดือนเดือนละแสนอย่างเงี้ย ขอค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่นสองหมื่นก็เป็นเรื่องปกติที่ขอกัน เอานะ วันนี้ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็แวะมาคอมเมนต์กันหน่อยว่า คุณมีคนใกล้ตัวที่ เป็นเด็กประเภทนี้อยู่หรือเปล่าคนที่ มันเป็นปัญหาสังคมที่ผมก็ไม่รู้ว่าทางออกของมันคืออะไร แต่ข้อกฎหมายข้อนี้ มันก็เป็นการการันตีเรื่องการเลี้ยงดูบุตรให้เติบใหญ่ถึงอย่างน้อยหลุดจากภาวะผู้เยาว์ พอจะหาเลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว นะ สำหรับวันนี้ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ